สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอบ้านค่ายนะฮะ พาท่านผู้ชมนะครับมาดูบ้านโมเดิร์นสวยๆนะฮะด้านหลังนะครับ นะฮะก็จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ หลังนี้นะครับผมมาถ่ายทำเป็นไอเดียนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจ้าของบ้านด้วยนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณช่างไฟนะครับที่อนุญาตนะครับให้เราเนี่ยเข้าไปถ่ายทำนะครับเป็นแบบเป็นไอเดียให้กับท่านผู้ชมท่านที่อยากจะสร้างบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหลังนี้ผมถือว่าแบบสวยเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับ Let's go มาครับท่านผู้ชมผมยืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะฮะท่านผู้ชมหลังคาเนี่ยเป็นหลังคานะครับ รวมทะเลออกมาเนี่ยจะเป็นหลังคาสามสเต็ปนะครับก็มีกระเบื้องนะฮะแล้วก็เชิงชายนะครับแล้วก็ไม้ระแนงเนี่ยด้านบนทั้งหมดนะฮะและเสาหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นเสาโชว์นะครับอยู่สามต้นนะครับ มีระเบียงหน้าบ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับแล้วบันไดขึ้นไปทางหน้าบ้านเนี่ยจะมีสามขั้นนะฮะ หน้าต่างเนี่ยฮะ เอ่อจะมีบัวด้วยนะครับท่านผู้ชมขอบบัวนะฮะตอนนี้ก็ยังทาสีอยู่นะครับพี่เจ้าของบ้านทาสีเองนะฮะ หลังนี้นะครับผมทำเป็นไอเดียเท่านั้นนะเบอร์ช่างไม่มีนะครับเพราะว่าช่างเอ่อ ช่างทิ้งงานไปนะครับอันนี้พี่เจ้าของบ้านก็เลยลุยต่อนะครับยินดีกับพี่เจ้าของบ้านด้วยนะครับที่สร้างบ้านเสร็จนะครับ นะฮะนี่ฮะ ด้านหน้าเนี่ยจะปูกระเบื้องที่เสานะครับแล้วก็จะมีไฟโชว์นะฮะอยู่สามดวงครับ แล้วก็มีไฟโคมซาลาเปาเนี่ย ทางระเบียงบ้านอยู่สองดวงนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปเลยนะครับ เดินขึ้นไปนะฮะด้านซ้ายมือก็ปูกระเบื้องด้านบนหมดแล้วนะครับนี่ฮะเหลือเก็บสีรายละเอียดนิดหน่อยครับหน้าต่างเป็นสีขาวนะฮะนี่ครับ บันไดขึ้นหน้าบ้านนะครับจะเป็น เอ่อสามขั้นครับผม นะฮะ อ่า เราเดินขึ้นไปนะครับประตูหน้าบ้านเนี่ยจะเปิดจะเป็นทางสไลด์ซ้ายแล้วก็สไลด์ขวาออกไปนะฮะท่านผู้ชม แล้วติดฟิล์มสีเขียวถือว่าสวยงามมากครับบ้านหลังนี้นะ ขึ้นไปเนี่ยกระเบื้องนะครับเป็นแบบหยาบนะฮะ กระเบื้องระหว่างระเบียงนะฮะเนี่ยฮะชายคาหน้าบ้านแล้วรวมไปถึง ระเบียงข้างบ้านด้วยนะครับเป็นแบบหยาบนะครับบันไดสามขั้นนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูก่อน บันไดสามขั้นที่ผมเดินขึ้นมาเนี่ยก็เป็นแบบหยาบนะครับ อ่าเราเข้ามานะฮะ เข้ามาภายในตัวบ้านเนี่ยจะเป็นห้องโถงนะครับ ห้องโถงประตูสองประตูที่ท่านผู้ชมมองอยู่เห็นนะฮะ เป็นห้องนอนนะครับทั้งสองห้องเลย แต่ดูนะครับท่านผู้ชม ด้านขวามือเป็นหน้าต่างนะฮะ หน้าต่างเนี่ยมีถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับห้าบานเลยทีเดียวฮะแล้วด้านบนก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับ นี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูมองนะครับว่าด้านนอกบ้านก่อนนะฮะนี่ครับ คือเห็นพี่ช่างไฟบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยถมดินไปนะฮะ โหถมดินไปเยอะครับท่านผู้ชมเพราะว่าด้านหลังเนี่ย เป็นบ่อน้ำนะฮะถมดินไปเยอะมากนี่คือผมมองผมอยู่ตรงตัวบ้านนะครับ นะฮะบ้านถือว่าสูงเลยทีเดียวฮะ อ่ะ นี่ครับแล้วก็เสาโชว์สามต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นปูกระเบื้องนะครับ นะฮะปูกระเบื้องลายหินอ่อนนะ นี่ครับจับคือเป็นแบบเส้นต่อเส้นนะฮะ ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในบ้านกันนะครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณพี่ช่างไฟด้วยที่อนุญาตให้เราเข้าไปถ่ายทำนะฮะเป็นไอเดีย นะครับแล้วก็บัวด้านล่างนะครับใช้กระเบื้องทำนะฮะท่านผู้ชม บัวด้านล่างนะครับใช้กระเบื้องนะฮะโครงสร้างหลังนี้ที่ผมเห็นนะฮะเป็นอิฐมวลเบาครับ อ่า นี่ฮะ เข้ามาแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะฮะหนึ่ง สองห้องนอน ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องนอนนะฮะ ห้องนี้มีห้องน้ำในตัวเดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องนอนแรกกันก่อนนะ ประตูเนี่ย เอ่อ เป็น ยู พี วี ซี นะฮะนี่ครับ เข้ามานะครับท่านผู้ชม ห้องนอนถือว่ามีขนาดที่ใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ อ่าแล้วก็มีตัวสต็อปประตูด้วยนะครับ ห้องนอนนี้นะฮะมีหน้าต่างสามบานครับสองบานนี้จะเป็นแบบบานโชว์นะฮะแล้วส่วน หน้าต่างนี้นะครับจะเป็นเปิดสไลด์ซ้ายและขวานะครับห้องนอนคร่าวๆที่ผมมองนะฮะก็ขนาด สาม จุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับ นะฮะห้องนอนนี้มีห้องน้ำในตัวครับเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกันนะฮะห้องน้ำเป็นแบบนี้เลยครับ นะฮะก็ ชักโครกนะฮะอ่างวางบนนะครับแล้วก็ชุด shower rain นะฮะ อิฐบล็อกนะครับเบิ้ลนะฮะเบิ้ลอิฐบล็อกแบบไว้วางของด้วยครับ นี่ครับ step นะฮะแบ่งแยก step ได้ดีครับผม นี่ฮะมี shower rain กระเบื้องเนี่ยปูด้วยสีน้ำตาลแล้วก็สีขาวนะครับ ดูอ่างฮะสีดำนะครับเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยทีเดียวนะครับ ประตูนะฮะแล้วก็ราวแขวน ผ้านะครับ คือภายในห้องน้ำเนี่ยปูกระเบื้องนะฮะสุดถึงฝ้านะครับเป็นลายหินอ่อนฮะ ต่อมาครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมอะไรกันก่อน นะครับหลังจากที่เรารับชม ห้องนอนห้องแรกไปแล้วนะฮะนี่ครับตัวสวิตช์ไฟนะครับเป็นสวิตช์สีดำราคาถือว่าสูงเลยทีเดียวนะฮะ ส่วนต่อมาครับเราจะมาแวะห้องน้ำกันก่อนครับ ห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำห้องรับแขกนะครับนี่ฮะ เข้ามานะครับก็ จะเบิ้ลอิฐบล็อกเหมือนกันนะครับ เป็นไว้วางของนะฮะ ไว้วางแชมพู ยาสระผมครีมอาบน้ำนะครับด้านขวามือก็ มีราวแขวนผ้านะครับตรงนี้เป็น shower rain นะฮะ แล้วก็ชักโครกของ American Standard ครับผม ทางด้านซ้ายมือเป็น กระจกนะฮะแล้วก็ อ่างวางบนครับนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ไล่ระดับ พื้นได้ดีเลยทีเดียวครับผมนี่นะฮะ นี่สำหรับห้องน้ำภายในห้องโถงนะครับ มี เservice ฝ้าด้วยนะครับด้านบนนะฮะท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่าครับอ่ะห้องนอนแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราจะมารับชม ห้องนอนที่สองกันต่อฮะ นี่ครับห้องนอนที่สองเป็นห้องนี้เลยนะฮะ อ่านี่ฮะวงกบเป็นสีขาวครับ นะห้องนอนที่สองนะครับ ดูครับผมห้องนอนนี้ถ้าครับคายครับคาน่าจะขนาดสี่คูณสี่ครับผมท่านผู้ชม มีหน้าต่างสามบานครับเป็นหน้าต่างปิดตายเนี่ยสองบาน แล้วหน้าต่างเปิดบานสไลด์ในหนึ่งบานครับโคมไฟ เป็นโคมไฟซาลาเปาหนึ่งดวง แอล อี ดี สี่ดวงนะครับภายในห้องนอนเนี่ยเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะก็กำลังเก็บสีเก็บรายละเอียดอยู่เลยนะครับ ห้องนอนทุกห้องผมว่าน่าจะมีตัว stop ประตูด้วยนะครับแล้วปลั๊กไฟเนี่ยเป็นสีดำราคาแพงมากนะฮะ ชุดไฟ ใช้ในห้องนอนนะครับมีถึงสี่จุดเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม นี่ครับมีถึงสี่จุดฮะสวยงามมากครับ นะให้ดูนะครับว่าเป็นขนาดแบบนี้เลยนะฮะ ดูเป็นแบบเป็นไอเดียได้นะครับ ต่อมาครับผม ห้องนอนสุดท้ายครับเป็นห้องนอนที่สามครับ ห้องนอนนี้ก็อาจจะรกนิดนึงนะครับเพราะว่า พี่เจ้าของบ้านนะครับยังทาสีไม่เสร็จครับ นะห้องนอนนี้น่าจะสามคูณสามจุดห้านะครับเท่าที่ผมมองนะฮะ มีตัว stop ประตูด้วยครับนะฮะอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมเห็นไหม นะครับตัว stop ประตูเดี๋ยวผมพาไปดูฮะเนี่ยฮะ คือทำไว้ด้านบนถือว่าดีมากครับเพราะว่าอะไรครับเวลาเราเดินเนี่ยมันจะไม่เตะครับท่านผู้ชมห้องนอนนี้ก็มีไฟ แอล อี ดี สี่ดวงไฟโคมซาลาเปาหนึ่งดวงครับแต่ท่านผู้ชม เอ่อเป็น signature ตรงไหนมีหน้าต่างด้วยนะครับภายในห้องนอนนะฮะ คือเป็นแบบบ้านที่ดีมากเลยนะ ผมเพิ่งเคยเจอนะครับแบบนี้ฮะนี่ครับแล้วก็ อันนี้กราบพระด้วยนะฮะนะครับพี่เขาก็เอ่อนำพระเข้าแล้วนะฮะ ต่อมาครับท่านผู้ชมทางเดินตรงนี้นะครับ ทางเดินตรงนี้นะฮะจะเป็นทางเดินไปห้องครัวนะฮะอ่าทางเดินตรงนี้เป็นทางเดินไปห้องครัว หน้าต่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านขวามือนะฮะเป็นหน้าต่างปิดตายนะครับนี่ฮะเป็นหน้าต่างปิดตายสองบานนะครับ เราเดินไปทางห้องครัวปุ๊บก็จะเจอหน้าต่างนะฮะ บานหนึ่งบานที่สามสามารถเปิดได้ครับ นี่ฮะห้องครัวโหท่านผู้ชม ถือว่าออกแบบได้ดีมากครับ นะฮะห้องครัวถ้าครับคับคายคับคาขนาด สอง จุดสาม นะครับท่านผู้ชมความกว้างเนี่ยความยาว น่าจะประมาณห้าเมตรนะฮะ ประมาณนะครับเพราะว่าผมไม่ได้วัดขนาดต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ฮะปูกระเบื้องนะครับสุดฝ้าเลยทีเดียวนะฮะ ปูกระเบื้องสุดฝ้านะครับแล้วก็ เอ่อ ก่อท็อปนะฮะนี่ฮะ แล้วท่านผู้ชมดูนะฮะตัวนี้เป็นของ Homewood นะฮะเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ บานซิงค์ยี่ห้อ Homewood นะฮะ แล้วด้านบนท่านผู้ชมดู ตรงนี้นะครับเป็นหินอ่อนนะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะฮะนี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไปดูด้านหลังสักนิดนึง อ่ะนะครับ อ่านี่ฮะ โหท่านผู้ชมเปิดมาดูด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังเป็นอะไรฮะ ด้านหลังเป็นโซนซักล้างนี่ครับ แล้วหลังนี้นี่ฮะด้านหลังเป็นโซนซักล้างเนี่ยครับ พี่เจ้าของบ้านนะครับ ถมดินไปน่าจะราคาสูงมากครับท่านผู้ชมนะฮะ น่าจะถมดินไปราคาสูงมากครับอันนี้ด้านหลังเป็นโซนซักล้างนะฮะถือว่าสวยงามเลยทีเดียวครับ ก็โอเคนะฮะคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ